สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลง raid บอส เพโรโร่ซิลล่า Torment นะก็พื้นที่กลางแจ้งนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกัน รอบนี้ RNG เยอะอีกแล้วนะครับ เหนื่อยใจว่ะ เกมเฮียนี่ ก่อนอื่นยืมเพื่อนนะครับ ผมจะยืมลุงโฮซึ่ง จากที่ลองมาถ้า damage สูงเกินไปเนี่ย mechanic ที่เราจะทำเนี่ยมันจะ ยากขึ้นนะครับ เพราะงั้นจะเอานี่แหละ ประมาณนี้ แล้วก็ทีมที่ผมจะใช้ทีมแรกคือทีมนี้ ผมคิดว่า <coughs> น่าจะลง2ทีมก็คือ ทีม2เนี่ยมันจะเหลือแบบไม่ถึง5หลอดนะครับที่เท่าที่ผมซ้อมมานะ แต่ว่าก็นั่นแหละคือทุกอย่างมัน RNG ถ้าผมโชคดีผมอาจจะจบใน1ทีมก็ได้ เดี๋ยวมารอดูกัน แล้วก็เดี๋ยวผมตัดไป run ที่ผมผ่านนะครับ รอคอร์ส9นะครับ เราจะไม่รีบ buff เพราะเดี๋ยวแรงเกินไปนะ เราบอลมันตายเร็วแล้วเสียลูกขบวนนะครับ buff ค่อย buff นะ
頼みがなかったら。
เลเซอร์มา ก็ล้างซะก็ buff
ご利益あるといいね。
ต่อค่า
びっくりし
คอร์สครับ
支援
ประมาณนี้
手伝ってどかないのです。あとはお任せしますね。ここは少し補給しておきましょう。
buff แล้วก็ลดค่าคอร์สไอโยโกะทิ้งไว้
今回だけですよ。
ก็ลุงโฮนะครับซัดต่อตรงนี้
早く行くよ。
ทีนี้วน skill ครับ
悪霊退散ってことで。これこれ。びっくりしました。今回だけですよ。
ให้มันเดินเข้าหาสองตัวนี้เดินเข้าหาอยู่ในระยะเดียวกันนะระยะ skill นะครับ ก็ buff
この
ทีนี้รอคาโยโกะเริ่มออกเดินค่อยใช้ skill หยุดไม่ให้นางเดินนะ
一年でありますように。
จากนั้นลุงโฮซัดต่อเลยครับ แล้วก็ตามด้วย ลบล้าง buff
水分補給。
อันนี้เหมือนคาโยโกะจะโดนยิงอยู่ดีนะครับ แต่รู้สึก โชคดีที่นางน่าจะไม่ตายนะ โอเค อันนี้ถือว่าโชคดี ปกติคือไม่ควรจะให้นางโดนเลเซอร์เลย
少しは
ก็วน skill นะครับ
ご利益あるといいね。
ทีนี้รอคอร์สนะ รอให้มันบ้วนออกมานั่นแหละ ที่รู้กันนะ
その
แล้วก็รอซัดได้เลยนะ
そこどいて。準備が万全です。
ก็วน skill ปุ๊บ
いいね。風紀委員会からの
ออกนะครับ
そこどいて。
<coughs> ค่าคอร์สไว้
まったく。いや、悪いね。うん、これこれ。
อ่านไหม
ご利益ある。
ก็คือตรงเนี้ย คาโยโกะกับ กุยจะตายนะครับ ซึ่งไม่เป็นไร มันเป็น ยังไงก็ไม่รอดเพราะว่า damage แรงมาก ถ้าไม่ชนะทางยังไงก็ไม่รอดนะ ทีนี้รอคอร์ด9ครับ
いや、悪いね。
เอาระยะประมาณนี้
ここ少し
ตัด จังหวะนี้คือเราจะไม่ฮิวแล้วนะ คือเราจะไม่สน
早く行くよ。
การฮิวแล้วนะ เราจะใส่หมดนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ทีนี้ถือว่าเหลือเยอะมากเลยนะ สำหรับปกติแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ผมคิดว่าผมปิดได้ โอเค ทีมที่2นะครับ
お待ちしておりました。
ผมจะใช้ตามนี้เลยก็คือเน้นเร่งค่าคอร์สแล้วก็ทำ damage ตัวเรอิสานี่ลบ debuff ตัวเองได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมตัดไป run ที่ผมผ่าน เพื่อกันเหนียวนะผมตัดไปก่อน
ありがとうございます。真心いっぱいですよ。
นี่ <coughs>
いや、悪いね。
นี่ไม่ต้องมีอะไรต้องระวังมากหรอก
いや、
ไปเลยดีกว่า
悪いね。
อ๋อแต่ว่าต้องรอให้
援護を頼んだよ。
ลบ
挑戦状を受け取ってください。早く行くよ。
ตัดไป
はあ。
น่าจะได้แล้วนะ
給食部の特製おせちです。暑いから気をつけてね。挑戦状を受け取って
อืม
ください。
<coughs> เป็นอันจบนะครับ ที เป็น Torment ที่2แล้วปะ
するんです。
สำหรับช่องเรานะครับ2หรือบอกว่าผมจำไม่ได้ละ <coughs> อ่ะก็เท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ผมรีไปเยอะมากไม่รู้ผมรีไปกี่รอบ แต่ก็นั่นแหละ จบสักทีนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ